สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายสัปดาห์จากVARAมาเล่านะคะ ในคลิปนี้จะเป็นอิทธิพลคำทำนายระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึง ห้า มิถุนายน สองห้าหกสาม สำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะ ชาววันพุธคะรบกวนกดติดตามนะคะ เพจ Facebook และ Channel YouTube ของVARAมาเล่าให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันสักหน่อยนะคะสำหรับในเรื่องการงานของชาววันพุธนะคะ คุณได้ไพ่สิบถ้วยกลับหัวนะคะ นั่นหมายถึงว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณจะงานเยอะมากนะคะ เยอะถล่มทลายแบบว่าสายฟ้าฟาดนะคะทำให้คุณเนี่ยไม่มีเวลาให้ครอบครัวหรือคนรอบข้างเลยนะคะ ไอ้ที่ว่าจะไปนั่งชิลๆอยู่ที่บ้านหรือว่าใช้เวลาร่วมกับครอบครัวเนี่ย เห็นว่าสัปดาห์นี้จะไม่ใช่ซะแล้วนะคะสำหรับชาววันพุธ คือคุณเนี่ยจะต้องแบบมานะบักบั่นทำงานสุดๆนะคะ ในบางรายเนี่ยอาจจะมีการต้องเดินทางไปทำงานใน ต่างจังหวัดนะคะด้วย หรือต่างประเทศ แต่ตอนนี้ต่างประเทศคงไปไม่ได้หรอกเนอะ แต่ว่าเอาเป็นง่ายๆว่าไม่ได้อยู่ใน สถานที่ที่เคยไปก็แล้วกันนะคะ ต้องมีการแบบว่าจากบ้านไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็จะทำให้ค่อนข้างเอ่อชีวิตในครอบครัวเนี่ยมีปัญหาเบาๆนะคะ ก็คือไม่มีเวลาให้กับใครเลยนะคะ จุดนี้เนี่ยอยากจะแนะนำให้ work life balance ให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าชีวิตในการทำงานวุ่นวายเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ อะไรหลายๆอย่างเนี่ย มีปัญหาตามมาได้นะคะ ในส่วนของเรื่องความรักนะคะ ได้ไพ่เจ็ดดาบกลับหัวเช่นกันนะคะ นั่นหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีคู่นะคะ แล้วก็มีปัญหาระหองระแหงกันอยู่เนี่ยไพ่แนะนำว่าให้เปิดอกเปิดใจคุยกันนะคะ พูดอย่างตรงไปตรงมานะคะ ไม่ต้องรอมชอมคำพูดแล้ว ไม่ต้องพยายามเคลือบให้มันดูเป็นคำหวานหรือว่าผิดความหมายไปจากความในใจของคุณนะคะ คือควรจะบอกสิ่งที่เราต้องการไปแบบให้ตรงๆที่สุดนะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาจะได้เข้าใจแล้วก็ตอบสนองเราให้ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วปัญหาเนี่ยจะได้คลี่คลายไปนะคะ ในส่วนของคนโสดก็เช่นกันนะคะ ถ้าเผื่อว่า คุณมีคนที่คุยอยู่เนี่ยก็คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดเผยนะคะ คิดอะไรทำอะไรเนี่ยก็จะ เดาทางได้แหละนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็คุณก็ควรจะตรงไปตรงมากับความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ ชอบก็บอกว่าชอบนะคะ ใช่ก็บอกว่าใช่ หรือถ้าไม่ชอบก็อย่าไปให้ความหวังเพิ่มเติมนะคะ ยังไงก็ เป็นคนตรงไปตรงมาจะค่อนข้างปลอดภัยกว่าในสัปดาห์นี้นะคะ ในส่วนของคำแนะนำจากพี่ลูกเต๋าได้เป็นตัวเอ่อบังคับนะคะ เป็นเป็นเหมือนคล้ายๆพวงมาลัยบังคับเรือนะคะแปลว่าอะไร แปลว่าในสัปดาห์นี้นะคะ การงานของคุณเนี่ยก็คือจะยุ่งขิงลิงกับหมามากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังควบคุม control ทุกอย่างให้อยู่ภายใต้การจัดการหรือว่าการ manage ของคุณเนี่ยให้ได้นะคะ เรียกว่าต้องเอาทุกอย่างให้อยู่นะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะมาระเบิดใส่คุณนะคะ แล้วมันจะกระจัดกระจายกระเจิดกระเจิงมากๆเลยนะคะ ขอให้ใช้ความสามารถการจัดการที่มีมาทั้งหมดนะคะ ใช้พลังงานไปในสัปดาห์นี้ให้เต็มที่นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับชาววันพุธ อย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage แล้วก็ Channel YouTube ให้วรามาเล่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย